ครับผม
ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง เสียงยังไม่ดังเลย คุณคือใคร คุณคือใคร มาจากไหน มาจากไหน สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน ตายเพื่อใคร ชาติของใครอสม ปรบมือ เอาอีกครั้งอ่าเอาให้ท่านนายอำเภอท่านตกใจเลยนะครับอสม ปรบมือ อ่ะอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วเราจะมาร้องเพลงมาร์คอสมด้วยกันอสม ปรบมือ อ่าช่วยกันร้องเลยนะครับ อ่าทุกคนลุกขึ้นยืนเลยครับ
ให้อสมทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะ
แสดงความเป็นอสม ของพี่น้องชาวอำเภอละนางรองนะครับ
เราจะร้องเพลงมัดด้วยกันนะคะ ลุกขึ้นยืนค่ะอสมที่รัก อ้าว เยี่ยม
อ่าพี่น้องอสม นางรองเลยครับ
เปิดทูลองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงตา องค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงวาน
ค่ะปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ โอ้โหนะคะทรงพลังมากเลยค่ะ นะคะสำหรับเพลงมัดอสมนั่นเองนะคะ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผอ.บรรจบลอยประโคนนะครับท่านผอ.รพสตบ้านสิงห์นะครับที่ได้ นำอสมกล่าวคำปณิธานแล้วก็ร้องเพลงมาร์ชอสมในครั้งนี้ครับ
ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านเฉลิมพลปุยตินะคะเกษตรอำเภอนางรองค่ะวันนี้ท่านก็มาเป็นเกียรติให้กับอสมด้วยนะคะท่านเกษตรอำเภอนะคะและคนสำคัญอีกนะคะซึ่งท่านมาเป็นตัวแทนสจกิติพงษ์วงแฝดนะคะท่านวรัญญาอิงแอบค่ะท่านก็มาเป็นตัวแทนนะคะต้องขอบคุณท่านด้วยนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นช่วงของการเข้าสู่พิธีการนะคะในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านนายอำเภอโชคชัยสว่างรัตน์นะคะพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานค่ำคืนนี้ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
ครับผมและขอเรียนเชิญนะครับ นายสนองนะครับเบ้าชุมแสงนะครับประธานอสมอำเภอนางรองนะครับ
ค่ะ
กล่าวรายงานนะครับการจัดกิจกรรมอสมในครั้งนี้นะครับผม
ค่ะและนะคะที่สำคัญนะคะท่านนายกนะคะของแต่ละตำบลนะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะแล้วก็ประธานอสมทุกท่านนะคะก็นะคะ สักครู่จะเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะคะ
พอไม่ขึ้นนี่ครับ
ฮะ
พอไม่ขึ้นเลย
เออไอ้ ไอ้อำเภอก่อน
เบอร์ก่อนนี่
ผมไม่ยากหรอก
ท่านสนอง เป้าชุมแสงค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เต็มเต็มเวทีแล้ว
ครับโดนแล้ว
ค่ะตอนนี้นะคะผอรพสตแต่ละที่นะคะขอเรียนเชิญด้วยค่ะ คณะกรรมการแล้วก็ประธานอสมแต่ละตำบลค่ะขอเชิญด้วยค่ะ
ท่านผอ
อยู่ไหมคะ